ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ปัญหาการทรุดตัวของดิน ส่วนใหญ่แล้วเป็นปัญหาที่เกิดจากลักษณะธรณีวิทยา เป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านจำเป็นต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และค่อยๆแก้ปัญหา ดูแลรักษาไปตามสภาพ โดยการปิดรูโพรงใต้ดินอย่างสม่ำเสมอ หรือเรียกใช้บริการผู้เชี่ยวชาญ มาปิดโพรงใต้ดิน ให้ช่วยยืดระยะเวลาของการเกิดโพรงใต้ดินได้ยาวนาน หากตัวบ้านสร้างฐานรากที่ถูกต้อง จะไม่มีผลกระทบใดๆกับตัวบ้าน แต่หากฐานล่างของบ้านไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับการทรุดตัวของดิน ปัญหาดินทรุดย่อมก่อให้เกิดปัญหาบ้านทรุดตามมาได้เช่นกันครับ โดยปัญหานี้มักเกิดจากงานต่อเติมภายหลัง หรือเกิดจากกระบวนการก่อสร้างที่ผิดวิธี โดยเฉพาะในส่วนงานเสาเข็มที่มีความยาวไม่เท่ากัน โดยปกติการก่อสร้างบ้านในพื้นที่มีปัญหาดินทรุดอย่างภาคกลาง กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล จำเป็นต้องลงเสาเข็ม แตกต่างจากพื้นที่เนินเขาภาคเหนือที่มีสภาพดินแข็งแกร่งมาก สามารถสร้างด้วยระบบฐานแผ่ได้ เสาเข็มที่นิยมใช้มีความยาวประมาณ 8-22 เมตร ขึ้นอยู่กับลักษณะดินในพื้นที่ก่อสร้างนั้นๆ โดยทางวิศวกรจะทำการเจาะสำรวจชั้นดินก่อนกำหนดความยาวของเสาเข็ม ในกรณีที่บ้านลงเสาเข็มระยะความยาวเหมาะสม และลงเสาเข็มเท่าๆกัน ทั้งอาคาร เมื่อดินทรุดตัวลง ส่วนต่างๆของอาคารจะไม่มีผลกระทบใด เจอเพียงปัญหาอาคารเกิดโพรงดิน แต่หากเสาเข็มที่ใช้ความยาวไม่เท่ากัน เช่น งานต่อเติมครัวไทย งานพื้นโรงจอดรถ งานต่อเติมเฉลียง มักใช้เสาเข็มที่สั้นกว่าเสาเข็มหลักของตัวบ้าน เมื่อดินมีการทรุดตัวลง จะทำให้พื้นที่ส่วนดังกล่าวทรุดตัวตามดิน จึงเป็นที่มาของตัวบ้านทรุดตามไปด้วย วิธีดังกล่าวสามารถป้องกันได้ตั้งแต่กระบวนการก่อสร้าง ให้ลงเสาเข็มระยะความยาวเท่ากับตัวบ้าน ซึ่งปัจจุบันโครงการบ้านสมัยใหม่ ได้นำวิธีดังกล่าวมาเป็นจุดขาย ช่วยลดปัญหาบ้านทรุดได้เป็นอย่างดีครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ